ผู้ชายเห็นแก่ตัวกับสาวน้อยใสซื่อ ชายเป็นครูพละโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ ชายมีเมียและลูกสองคนอยู่ที่ต่างจังหวัด ชายจะมีภาระหนี้สินสหกรณ์และธนาคารต่างๆจำนวนมาก นอกจากนี้ชายก็ยังเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่ช่วยเหลือเพื่อนครูด้วยกัน และชายก็ยังมีกิ๊กเป็นสาวน้อยใสซื่อชื่อว่านิ่ม นิ่มทำงานเป็นสาวโรงงาน ต่อมาพ่อของนิ่มถูกรถชนเสียชีวิต นิ่มได้เงินค่าประกันมา 600,000 บาท ชายก็มาขอเงินนิ่มเพื่อจะไปซื้อรถเก๋ง จะได้ขับรถกลับไปหาลูกกับเมียที่ต่างจังหวัด และชายก็ยังขอเงินนิ่มทุกเดือน เพราะว่าเงินเดือนของชายหักหนี้แล้วเหลือน้อยมากไม่พอที่จะใช้จ่าย นิ่มก็รักชาย นิ่มจึงให้เงินชายทุกเดือนมาตลอด และชายก็ให้นิ่มคุมกำเนิด เพื่อนิ่มจะได้ไม่มีลูกเป็นภาระ ผ่านไป5 ปี นิ่มรู้สึกว่าชายเห็นแก่ตัวมาก นิ่มจึงขอเลิกกับชาย ถ้าอยู่กับชายไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นิ่มจึงขอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคน